เปรี้ยว
แอร์ไม่มา
นับประชากรก่อน
นั่งสั่นกันแล้ว ได้รบกวนด้วย
โอเคนะคะ
โอเคป่ะ
คือ มีรองเท้าข้างเดียวยังไงคะ
ยังไม่หายดีแต่ทำงานแล้ว
รองเท้าข้างเดียวครับเพราะว่าเรามีเงินแค่นี้ฮะ
ค่ะ อ่าฮะ
เรามีเงินแค่นี้ใช่ใช่
ไปทำอีท่าไหนมายังไงคะ
เกิดอะไรขึ้นนนท์
ไปทำมีท่าไหนอุบัติเหตุแหละครับอุบัติเหตุซึ่งก็จริงๆก็ เราเองก็ไปเล่นสกูตเตอร์กับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วแล้วมันน่าจะหลายๆอย่างคือเราไม่คุ้นกับเครื่องด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไม่ได้มันเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเนาะเราก็ผ่านเล่นผ่านฝนตกหนักๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วจู่ๆเหมือนเครื่องมันก็ปิดไปอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนว่าตกเครื่องลงมานิดนึงอะไรเงี้ย
จังหวะนั้นยังไงบ้างคะ
จังหวะนั้นยังไงจังหวะนั้นตกใจครับจังหวะนั้นตกใจอะไรเงี้ยแต่ก็จริงๆค่อนข้างอุ่นใจเพราะเราก็ใส่ safety อยู่แล้วอะไรเงี้ยใช่ใช่ใช่
แล้วเป็นไงบ้างฮะ อะไร
หลักๆมันเป็นด้านในครับมันเป็นด้านในมันที่มันแบบหักมีหักอะไรเงี้ยครับแล้วก็มี ที่เราจะต้องบล็อกขาไว้เพื่อไม่ให้มันงอเพราะมันมีเอ็นนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่า ก็เร็วๆนี้อย่างขาเนี่ยเดี๋ยวก็จะถอดเฝือกแล้วครับประมาณอีก4วัน5วันอะไรเงี้ยครับแต่ว่าใส่เพื่อล็อกประคองไว้
คือ ขาก็คือหักใช่ไหมคะ
อะไรหักอะไร
อะไรนะฮะ
ขาหักหรือ
ฉีกค่ะ
ไม่หักไม่หักไม่หักหักแค่นิ้วโป้งนิ้วโป้งแต่ว่าส่วนขาเนี่ยมีปัญหาเรื่องเอ็นนิดนึงอะครับนิดเดียวนิดเดียวแต่ว่าคุณหมอเขาก็เหมือนอยากให้เรา100%แล้วก็ค่อนข้างจะพิถีพิถันอะไรอย่างเงี้ยครับใช่แล้วก็ตัวผมเองก็ไม่ได้รู้สึกรีบร้อนอะไรเพราะว่าจริงๆต้องบอกอันนี้ต้องขอบคุณ
เอ็นฉีก
ทางผู้จัดงานทุกๆงานเลยอะครับไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตของผมเองไม่ว่าจะเป็นทางHall of Fan เนาะทางงานจ้างอื่นๆอะไรเงี้ยครับเขา เข้าใจแล้วก็ไม่มีใคร cancel เลยอะไม่มีใคร cancel ทุกคนพร้อมที่จะเข้าใจแล้วก็เลื่อนคืออุบัติเหตุอะผมหน้าที่ของผมคือเราก็ safety ตัวเองใช่ไหม safety ตัวเองให้ดีที่สุดเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยครับใช่แล้วก็โดยรวมก็ดีใจอะครับที่เราก็ได้ใช้เวลารักษาอย่างเต็มที่อย่างเงี้ยครับใช่
มันไม่ได้ส่งผลในระยะยาวใช่ไหมคะ
ไม่ได้ส่งผลในระยะยาวครับตัวนนท์เองก็ตัวนนท์คือนนท์ใส่ safety อยู่แล้วระดับหนึ่งอะครับเพราะนั้นตัวเราก็ไม่ได้วิ่งเร็วด้วยเราไม่ได้เล่นมันแบบประมาทแต่มันเป็นเรื่องของตัวเครื่องกับเราเองที่ไม่ชินกันมากกว่านิดนึง เข็ดไหมเล่นไหมเหรอเล่นอีกดิผมรู้สึกว่าไม่มันไม่ใช่เรื่องที่ต้องเข็ดเนาะคือผมมองว่าอุบัติเหตุอะเราเดินเฉยๆรถก็มาชนเราได้ครับแต่ว่าในครั้งนี้คือเรามี safety ของเราแล้วก็ตัวผมเองก็มีเพื่อนๆด้วยครับแล้วก็ตรงบริเวณที่เราเล่นเป็นจุดที่ไม่ได้มีรถยนต์วิ่งอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะนั้น
อย่างนิ้วโดนด้วยเหรอครับ
นิ้วโดนเพราะว่าเราเผลอเอามือลงครับแล้วอาจจะด้วยเหมือนเดิมแหละครับตัวสูง แรงเหวี่ยงของมันจะ จะมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ลงที่มือ
ใช่แล้วเราไม่ได้ล้มแบบตั้งตัวเนาะไม่ได้อย่างครั้งที่แล้วเนี่ยเรารู้ว่าเราล้มแล้วเราก็ยังมีวิธีคิดว่าเราจะมือหรือเอาศอกลงอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
เป็นเพราะเบญจเพสด้วยไหมคะพี่นนท์
เบญจเพสไหมจริงๆไม่เคยเชื่อเลยแต่ว่าตอนนี้ก็แบบแอบคิดนิดนึงอะไรเงี้ยเพราะว่าเมื่อแบบไม่กี่เดือนก็เพิ่งศอกใช่ไหมครับแต่ว่าโดยทั้งนี้ทั้งนั้นเราไม่โทษใครเราโทษในตัวเราเองที่อะเราอาจจะแบบไม่ชินกับมันเราอาจจะต้องเล่นช้ากว่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ๆซึ่งจริงๆก็วิ่งช้าอยู่แล้วนะ
อย่างหนึ่งเดือนนี่คือนอนอยู่บ้านเฉยๆเลย
เดือนนี้เหรอครับจริงๆผมทำงานเบื้องหลังอยู่ด้วย
ไม่ใช่หมายถึงที่นอนไง
อ๋อที่นอนเหรอไม่ครับก็ต้องมีขยับอยู่ตลอดเพราะว่าผมก็อยากให้พอถอดเฝือกแล้วเราทำงานได้เลยเพราะว่าก็อันนี้ก็ยิ่งต้องขอบคุณไปอีกเพราะว่าพอทันทีที่
ที่ป่วยอ่ะ
เข้าโรงพยาบาลนะครับงานเข้ามาหนักกว่าเดิม ตอนแรกเรายังคุยกับทางผู้จัดการอยู่เลยว่าเอาแล้วเราไม่ได้เล่น Instagram แน่นอนเพราะว่าเราต้องพักผ่อนผมก็ได้ถือว่าเราได้ day off ตัวเองอะครับได้แบบ day off ตัวเองแต่จริงๆคือเดือนที่นนท์เล่นน่ะนนท์ดูตารางงานตัวเองแล้วนะว่าอ่ะเราไม่ได้มีงานเยอะแยะเรามีแค่งานเหล่านี้ที่มันค่อนข้างจะยืดหยุ่นได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนเผื่อว่าจะ
ดูเบื่อ
เออพูดเหมือนเผื่อว่าเออมันจะมีอุบัติเหตุ
เพื่อไม่เราคือเราก็ไม่คือเราไม่ได้เตรียมใจจะล้มแต่เรารู้ว่าอ่ะช่วงนี้เราสามารถไปใช้ชีวิตของเราได้เพราะว่าในมุมของผมชีวิตเราก็ไม่ได้มีแค่งานนะครับผมก็มีเพื่อนๆมีสิ่งหลายๆอย่างที่ผมอยากผมก็มีชีวิตที่มันต้องใช้อะเนาะเพราะฉะนั้นมันก็ค่อนข้างจะต้องให้กับตัวเองบ้างเรา24อยู่เลยอะอย่าเพิ่งแบบไปนั่งเฉยๆเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่
แสดงว่าช่วงนี้ก็คือนนสามงานวันหนึ่งไม่ได้แล้วต้องวันละงานพอ
จริงๆเราไม่ได้มี plan จะแบบ3งานต่อวันอยู่แล้วตั้งแต่เข้าวงการเลยครับแต่ว่าอันนี้ก็ต้องขอบคุณทางงานแหละครับเขาแบบไว้ใจว่าเราไหวซึ่งเราก็ไม่คิดว่าเราไหวซึ่งพอเราทำได้เราก็สนุกดี
ก็ไหวก็เออ
ก็เราก็ไม่ได้ไปฟรีนะเราก็แบบ <laughs> เราก็ไปทำงานน่ะแล้วเราก็ทำเต็มที่แล้วก็ผมก็ยิ่งดีใจครับที่ลูกค้าก็มองว่ามันคุ้มค่ากับการแบบจ้างเราไปอะไรซึ่งตัวผมก็ยิ่งดีใจอยู่แล้วเพราะว่าท้ายที่สุดรางวัลที่ดีที่สุดคือมันไม่ใช่แค่เรื่องของรายได้เราที่เราดูแลครอบครัวเราอยู่แต่ว่าเป็นเรื่องของแฟนๆด้วยอะไรครับยิ่งพอเราได้อยู่โรงพยาบาลอะไรครับก็เห็นแล้ว feedback ของแฟนๆแบบว่าเยอะมากยิ่งตอนนี้แบบว่าแฟนๆก็ผลักดันเราเข้าสู่วงการ TikTok หรืออะไรเงี้ยฮะโดยที่ตัวเราก็แบบไม่ได้เล่นมันจริงจังอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็แบบได้เห็นฐานแฟนๆแบบเด็กๆอะไรเงี้ยเต็มเลยอะไรเงี้ย follower เพิ่มเข้ามาทั้งที่รูปไม่ได้อัพ IG เลยอะไรเงี้ยก็ยิ่งดีใจก็ขอบคุณทางแฟนๆมากๆแล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยที่แบบส่งเข้ามาอยากบอกเลยว่าไม่ต้องกังวลอะไรมากเพราะมันไม่ได้เป็นอะไรเยอะเพียงแต่ว่าเราเล่นใหญ่ไว้ก่อนเพราะว่าเราอยากให้มัน 100% นะครับอยากให้ 100% ผมก็คือเราล็อกไว้เนี่ยเพราะว่าเราเรื่องของเวลานอนเผื่อเราขยับอะไรเงี้ยครับใช่ผมไม่อยากให้มันเกิดโอกาสเสี่ยงเลยแม้แต่นิดเดียว
พ่อแม่ปราบไหมคะซนซนน้อยลงหน่อยอะไร
ปรามไหมเหรอคือหลักๆพ่อแม่ไม่ได้ห้ามหรือว่าสนับสนุนอะไรอะครับพ่อแม่รู้สึกว่า เข้าใจเรามากกว่าเพราะว่าพ่อแม่ก็พูดอยู่ตลอดว่าลูกทำงานเร็วนะลูกอย่าลืมแบบใช้ชีวิตของลูกด้วยอะไรเงี้ยซึ่งตัวเราก็รู้สึกถึงตรงนั้นมาตลอดว่าเราก็แบบท้ายที่สุดเราลงมาเวทีเราก็คือ ordinary man แบบคนทั่วไปอะไรเงี้ยเพราะนั้นเราก็ต้องใช้ชีวิตของเราด้วยอะไรเงี้ยใช่
อย่างในเรื่องเบญจเพสเราต้องมีไปทำบุญไหมหรือต้องระมัดระวังอะไรหลังจากนี้ไหม
จริงๆก็ทำบุญอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วทำบุญอยู่ตลอดครับแล้วก็ทำบุญกับแฟนๆทุกปีเลยทำอยู่ทุกปีผมมองว่า เรื่องของเบญจเพสเนี่ยมันอาจจะมีส่วนบ้างก็อาจจะต้องแบบตามใจคุณแม่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้อง
แม่บอกว่า
เชื่อไว้คือแม่เขาก็พอล้มวันแรกอ่ะแม่เขาบอกเลยว่า
เช็คดวงเลย
เบญจเพสไหมลูกอะไรอย่างเงี้ยวัยมันแบบอย่างนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยตัวผมก็ไม่หรอกแม่แล้วก็มานั่งนึกแบบ หรือว่าใช่วะอะไรเงี้ย แต่ก็อาจจะมีส่วนนะครับอาจจะมีส่วนแต่ว่าหลักๆผมว่ามันอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วกับคนทุกเพศทุกวัยทุกวันเวลาแต่ว่าผมเอางี้ดีกว่าเอาแค่ว่าผมใส่ safety อ่ะนั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดนะครับใช่เราก็ไม่รู้นะว่าเครื่องมันจะแบบทิ้งเราตอนไหนอะไรเงี้ยใช่ใช่
ไม่สามัคคีกันเลยมั้ง
มันหลักๆคือมันยังค่อนข้างใหม่ครับเครื่องชิ้นนี้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มันเป็นจุดเปลี่ยนของฟังก์ชันหลายๆอย่างอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ตัวนนท์ก็ใหม่มากกับเครื่องนี้ด้วยเรายังเล่นได้ไม่กี่รุ่นอะไรเงี้ยครับแต่ผมรู้สึกเล่นสนุกแต่ว่ามีหลายๆคนเหมือนกันแบบเข้าใจว่าเราเล่นผาดโผนหรือเปล่าเราแบบที่เห็นในคลิปวิดีโออะไรเงี้ยครับจริงๆต้องบอกว่าเวลาเราเล่นกับเพื่อนเนี่ยเล่นกับเพื่อนข้างนอกเนี่ยเราจะไม่เล่นอย่างนั้นเลยเราจะเล่นปกติแล้วก็มี safety ครบ เพราะว่าแน่นอนว่าการลงนะครับ ถ้าเราไม่ใส่ safety โอ้หน้าผมแหกหมดแล้วแน่นอนเราก็เข้าใจว่าเราต้องทำงานครับ ซึ่งก็โดยรวมเนี่ยเดือนนี้มันเป็นงานเรื่องของการอัดเสียง record งานเบื้องหลังซึ่งตอนนี้ผมไม่ได้ทำแค่เบื้องหน้าผมทำเบื้องหลังด้วยเพราะฉะนั้นตัวผมไม่ได้มีปัญหาในส่วนของงานเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ
อันนี้รอถอดเฝือกแล้วก็ไปร้องเพลงได้แล้ว
คุณหมอบอกไหมครับว่าแบบ
คุณหลังจากผมถอดเฝือกขาเนี่ยครับก็น่าจะลุยงานได้เลยลุยงานได้เลยก็ต้องเช็คเพราะแน่นอนมันก็จะมีเส้นยึดบ้างอะไรเงี้ยเพราะเราก็ใส่เฝือกไว้นานอะไรเงี้ยครับใช่
ที่มือจะหายบอก
ที่มือเนี่ยเดี๋ยวอาจจะใช้เวลานานกว่าขาครับแต่ก็ไม่ได้นานมากอะไรครับซึ่งมือไม่ใช่ปัญหาเพราะเราถือไมค์ได้ทั้งซ้ายขวาเราขึ้นร้องได้อยู่แล้วแต่หลักมันเป็นที่ขา
ครั้งที่แล้วเจ็บข้างไหนนะ
ครั้งนี้เราจะเป็นศอกขวาครับพูดเหมือนวีรกรรมผมเยอะเลย ผมก็เพิ่งมาล้ม2ครั้งนี่แหละใช่ใช่ก็
คุณหมอสั่งห้าม
แต่มันติดกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
คุณหมอสั่งห้ามอะไรเป็นพิเศษไหมนนท์ว่าแบบ
ไม่เลยไม่เลยคุณหมอเข้าใจเพราะว่าจริงๆต้องอันนี้ก็ต้องชื่นชมคุณหมอด้วยครับชื่นชมคุณหมอด้วยไม่ว่าจะเป็น โอ้คุณหมอทุกๆท่านเลยนะที่ดูแลเรื่องแผลเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยครับคือคุณหมอเข้าใจอ่ะคุณหมอเข้าใจแล้วก็คุณหมอพูดพร้อมกันเลยว่ามันอุบัติเหตุมันคืออุบัติเหตุการที่คุณใส่ safety นั่นคือทำดีที่สุดแล้วทำดีที่สุดแล้วแล้วอุบัติเหตุ มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้อะเพราะนั้นตัวของฝั่งคุณหมอก็ค่อนข้างจะตั้งใจครับแล้วก็ดูแลเราดีจริงๆอ่ะดูแลเราดีมากๆตัวผมแทบไม่ต้องกังวลอะไรเลย อะไรเงี้ยใช่
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
อินเสิร์ตค่ะ